สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำกระโปรงเอวต่ำ เป็นกระโปรงสั้น แทรกหางปลานะคะ เป็นแปดชิ้น ความยาวก็จะอยู่ที่ สิบแปด นิ้ว เราก็จะแทรกแต่ละชิ้นละชิ้นนะคะ เป็นกระโปรงซิปหลังค่ะ มีเพื่อนๆถาม แทรกหางปลาทำอย่างไรให้มุมแหลมๆนะคะ ก็เลยทำมาให้เพื่อนๆดูว่าจะมีหางปลาอีกแบบหนึ่ง ซึ่งแบบไม่เป็นแปดชิ้น จะเป็นตัด ตัดแบบหน้าเรียบไม่มีต่อชิ้นนะคะ แล้วก็จะแทรกเข้าไปเพื่อนๆถามว่ามุมตรงเนี้ยทำยังไงให้แหลม ก็เลยทำมาให้ดูนะคะ ว่าวิธีการทำมุมให้แหลม ก็เอาเศษผ้ามา อันนี้ตรงมุมแหลมเนี่ยเย็บได้ทิ้ง ปล่อยได้ถี่ๆนะคะ เย็บทิ้งไป เสร็จแล้วเราก็จะตัดตรงขึ้นมาเลยค่ะ ยังไม่ต้องถึงมุมนะคะ ยังไม่ต้องตัดถึงมุม เราก็จะกัดตรงนี้ก่อนเลยค่ะ เรากัดมุมนี้ไล่ลงไปนะคะ เพราะว่าเวลาเราวางผ้าที่เป็นสามเหลี่ยมเนี่ย ตรงนี้เขาจะเป็นเส้นตรง เป็นแนวตรง แต่ตรงเนี้ยเขาจะตกเฉลียงนิดๆ เราเอาตรงนี้เป็นเกณฑ์แล้วเราก็กัดไล่ลงไปเลยค่ะ ถ้าตรงนี้จะเลยไปก็ปล่อยให้เขาเลยไปนะคะ แล้วเรามาแต่งชายใหม่ค่ะ เราเราอย่าไปฝืนเขาอันนี้เวลาเราเย็บเราเย็บอยู่ที่ตัวเสื้อนะคะ ที่ตัวกระโปรงนะคะ เราก็เย็บ เย็บนี่แล้วก็ถอยหลัง พอถ้าเราเย็บได้หนึ่งเส้นแล้ว อันนี้เราค่อยมาขีบ เราค่อยขีบให้ถึงมุมมุมเส้นได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะพลิก เราก็จะใช้พลิกมาทางนี้ ตรงนี้เราก็ปล่อยลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็เย็บตรงนี้ขึ้นมานะเย็บเลยไปเลยก็ได้ค่ะ ให้เป็นมุมแหลมก็จะออกมาก็จะเป็น เป็นมุมที่แหลมแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ที่เพื่อนๆถามมาค่ะ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำ กระโปรงตัวนี้กันนะคะ เรามาทำกันเลยค่ะ จากริมกระดาษเราตีมาเลยนะคะ วัดลงมา ยี่สิบ เซนค่ะ เป็นเส้นสะโพกใหญ่นะคะ แบ่งครึ่ง สิบ เซน เป็นเส้นสะโพกเล็กค่ะ ได้แล้วตีเลยค่ะ ความยาวของเราจะอยู่ที่ สิบแปด นิ้ว สะโพก สามสิบห้า เท่ากับ แปดสิบเก้า บวกหลวม สาม เซนนะคะ เท่ากับ เก้าสิบสอง หาร สี่ ได้ ยี่สิบสาม วัดมาเลยค่ะ ยี่สิบสาม เซน ได้แล้วตีเลยนะคะ เราจะหาเอวค่ะ เอวอยู่ที่ ยี่สิบห้า นิ้ว หกสิบสี่ เซน หาร สี่ เท่ากับ สิบหก นะคะ วัดมาเลยค่ะ สิบหก เซน เกล็ดอยู่ที่ สาม เซนค่ะ เราทำหน้าหลังเท่ากันนะคะ ทำอยู่ในชิ้นเดียวกัน เราวัดเส้นซิปเข้ามาค่ะ หนึ่ง เซน ได้แล้วตีมาหาสะโพกนะคะ เมื่อกี้เอวเราอยู่ที่ สิบหก เซน วัดมาเลยค่ะ สิบหก เซน จากตรงเส้นซิปนะคะ เกล็ด สาม เซน ช่องนี้กับช่องนี้เรามาแบ่งให้เท่ากันค่ะ ได้แล้วตีสะโพกเลยนะคะ เราทำแปดชิ้น เราแบ่งครึ่งเลยค่ะ แบ่งครึ่งสะโพกนะคะ ได้แล้วตีเลยค่ะ เกล็ดเมื่อกี้เราอยู่ที่ สาม เซนนะคะ ก็ข้างละเซนครึ่ง วัดลงมา สิบสอง เซนค่ะ เดี๋ยวเรามาตัดกันก่อนนะคะ ตรงเส้นเอวเราวัดลงมาหนึ่งเซนค่ะ พอดีเรามีผ้าไทยอยู่เราจะมาต่อขอบนะคะ สามนิ้ว เราวัดลงมาเลยค่ะ สามนิ้ว อันนี้เราจะต่อนะคะ ต่อเล่นลาย เราจะมาทำแทรกหางปลากันค่ะ หางปลาเราจะแทรกอยู่ที่สะโพกนะคะ เราวัดเข้ามาหนึ่งนิ้วค่ะ หนึ่งนิ้วค่ะ หนึ่งนิ้วค่ะ ตีมาหาเส้นสะโพกนะคะ อันนี้เราจะไม่ใช้ค่ะ เรามาวัดดูตรงนี้นะคะ สองนิ้วครึ่ง สองนิ้วครึ่งค่ะ ตีไปหาเส้นสะโพกนะคะ อันนี้เราไม่ใช้ค่ะ อันนี้กับอันนี้เท่ากันนะคะ เรามาทำสามเหลี่ยมค่ะ อันนี้ทบกระดาษนะคะ เราจะทำอยู่ที่ยี่สิบเซน ครึ่งหนึ่งก็สิบเซนนะคะ เรามาเช็คนิดนึงค่ะ ยี่สิบหกเซน แต่งชายนิดนึงนะคะ ชิ้นชิ้นแทรกเนี่ยเราจะตัดแปดชิ้น อันนี้เราจะตัดอยู่ที่แปดชิ้นนะคะ อันนี้ก็จะแทรก หน้าหน้าอยู่ที่สามชิ้นหลังสามชิ้นแล้วก็ตรงข้างข้างละชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาวางผ้ากันค่ะ อันนี้เราจะตัดออกนะคะ เรามาร์กตรงที่เราจะแทรกไว้ด้วยนะคะ เราทำ กากบาทไปนิดนึงว่าเป็นซิปหลังเดี๋ยวชิ้นๆมันจะเหมือนเหมือนกัน เราจะสับได้นะคะทำตำหนิไว้หน่อยหนึ่ง ตรงข้างเราก็ ทำกากบาทอีกนิดนึงจะได้รู้นะคะว่าเป็นข้าง อันนี้เดี๋ยวเราจะตัดชิ้นแทรกให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะว่าเราจะ เย็บด้วยวิธีไหน เราจะใช้สีดำแทรกค่ะ อันนี้ เวลาตัดแนวตรงนี้เป็นเส้นตรงนะคะตรงข้างๆเขาจะตกเฉลียงนิดๆ เดี๋ยวเราจะตัด แปดชิ้นนะคะแต่นี่เราจะ เข้าให้เพื่อนๆดูก่อน อันเนี้ยเราจะเย็บมาเลยนะคะ เย็บเสร็จแล้วเราจะพลิก พลิกมาฝั่งนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะเอาชิ้นนี้นะคะ เข้า เข้าอันนี้แล้วก็มามุมนี้ แล้วเราก็จะมานี่เลยนะคะ ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าแบบเนี้ยมุม มุมทุกมุมเนี่ย สวยหมดทุกมุมค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะไปเย็บมาให้เพื่อนๆดูนะคะเราจะทำแบบเนี้ยรอบตัวเลยแปดชิ้น